สวัสดีค่ะพี่น้องก็อืมจะเป็นพยานให้พระเจ้านะคะก็อืมมีเรื่องที่พระเจ้าอืมอวยพร มากมายพูดง่ายๆนะคะก็คือตอนแรกอยู่ที่ซานโฮเซใช่ไหมคะแล้วก็อืม อธิษฐานกับพระเจ้าว่าอยากมีโบสถ์ไฟใช่ไหมคะเพราะว่าตอนที่อยู่ซานโฮเซพี่น้องก็เริ่มแบบว่าไม่เอ่ออยู่ห่างกันนะคะเวลาจะไปเจอกันทีก็ใช้เวลาเหมือนแบบสามชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็เลยขอ <coughs> พระเจ้าอยากมีโบสถ์ไฟค่ะก็ขอขอมาสามปีแล้วนะคะก็ก็สุดท้ายก็อืม <coughs> ไม่เคยคิดนะคะว่าจะเป็นอาริโซนาขอแบบว่าเจาะจงว่าพระเจ้าหนูอยากไปที่นี่นะหนูอยากไปที่นี่นะมีเพื่อนอยู่ตรงนี้อาจารย์อ่าพระเจ้าหนูขอไปที่นี่นะมีอาจารย์หนูอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าสุดท้ายก็ต้องกลับใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไป อ่า limit พระพรของพระเจ้านะคะก็ อ่าก็เลยพระเจ้าที่ไหนก็ได้ที่มีโบสถ์ไฟ <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นที่ที่นะคะแล้วสุดท้ายก็อืมลองลองไปถามเจ้านายดูพอดีที่อาริโซนาก็มีโบสถ์ที่ที่อาจารย์หมอพอดีมาเมื่อแบบว่ามีอ่างานเปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลยไปคุยกับอืมคุยกับเจ้านายนะคะว่าเออถ้าเราย้ายไปที่อาริโซนาเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าเงินเดือนอ่าเงินที่ทำงานบริษัทเนี่ย อ่ามันจะตามกับอ่าเขาเรียกอะไรนะตามกับ state ใช่ไหมคะที่เขาให้เพราะว่าอ่าแคลิฟอร์เนียก็จะเป็นอ่า state ที่มีค่าใช้จ่ายสูงเขาก็จะให้อ่า เงินเดือนสูงกว่ารัฐอื่นๆใช่ไหมคะคุยกับเจ้านายเจ้านายก็บอกว่าไปเลยไม่เป็นไรไม่ลด เฮ้ยเราก็เฮ้ยพระเจ้าถ้าทุกอย่างขอแล้วทุกอย่างราบรื่นนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างแบบราบรื่นทุกทั้งหมดเลยถ้าที่ที่นี่ถ้าอาริโซนาเป็นเป็นที่ที่พระเจ้าจะให้ แล้วก็พอตอนจะมา เราก็บอกว่าพระเจ้าอ่าให้เปิดทางทุกอย่าง พอทุกอย่างทำเรียบร้อยแล้วค่ะทำเรื่องที่จะมาใช่ไหมคะก็มีบ้านให้เช่าเรียบร้อยแบบว่าทุกอย่างแบบเป็นเป็นเป็น smooth มากเราก็ใช่ละใช่ละแผนงานพระเจ้าแน่เลยแล้วเราก็พอย้ายได้อาทิตย์หนึ่ง อ่าสามีตกงาน <laughs> ก็คืออ่าเขาเขาบอกเขาไม่อยากให้ย้ายบริษัทเขาใช่ไหมคะทั้งทั้งที่เขาเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเขาเป็นเขา work from home เขาก็เขาก็ให้ตกงานเราก็เลยบอกว่า อ่านี่นี่ยังไม่ได้ย้ายนะคะขอโทษทีอ่าตอนที่อยู่ที่นู่นแบบว่าพอพอทำเรื่องทุกอย่างแล้ว อ่าแล้วเราก็แบบ เอองั้นจะไปจริงหรออะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมีอะไรขัดขัดแล้วไม่ไม่ใช่แน่เลยมันต้องไม่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่ซานโฮเซเนาะมันเป็นอ่าไอทีพวกเราทำงานไอทีมันก็จะหางานง่ายกว่าใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็เลยอ่าออกมา ถามพระเจ้าอีกถ้าอันนี้มันใช่มันต้องไม่ติดขัดสีพระเจ้า แล้วเราก็เลยได้คำพูดแบบอ่านอ่านพระคำนะคะแล้วเราก็ได้คำพูดว่าบางครั้งมันก็มีการทดสอบการทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลย อ่ะไป ไปก็ไปยังไงก็ไปไปมามาทั้งนั้นที่สามีตกงานใช่ไหมคะ เราก็มาถึงอาริโซนาอยู่ได้อ่า หาหาบ้านนะคะ เราก็จะหาซื้อบ้านใช่ไหมคะ เราก็แบบ เออทำไมหาจะจะห้าเดือนจะสี่ห้าเดือนแล้วทำไมเราไม่ได้บ้านทั้งทั้งที่เราก็มีพร้อมเราย้ายมาจากแคลิฟอร์เนียใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้สักทีแล้วบ้านที่เราจะเราจะซื้อเนี่ยคือบ้านที่เราชอบ แบบหลังไหนที่เราชอบเราบอกว่าใช่ละหลังนี้แหละพอเรา put offer ไป อ่า realtor เขาก็โทรมาเลยโอ้ยมีคน put offer ตัดหน้าอยู่ไปแล้วนะ สามหลังล้วนๆเลยแบบว่าแล้วเราก็เลยบอกกับกับกับสามีคุยกันใช่แล้วล่ะดูแล้วถ้าจะเป็นแผนการพระเจ้าแน่ๆก็คือถ้าไม่ให้ก็คือตัดเลยเราก็คือเราไปที่ งานฟื้นฟูกับอาจารย์ซังใช่ไหมคะก็อาจารย์ซังก็จะอธิษฐาน จะเอาแน่นะฮอลลี่เราก็บอกว่าเอาอาจารย์ชอบอาจารย์บอกว่าแต่ถ้าอาจารย์อธิษฐานถ้าไม่ได้อยู่อย่าเสียใจนะเรางงทำไมอาจารย์อธิษฐานให้ไม่ได้อาจารย์อธิษฐานจำได้เลยค่ะอาจารย์ถ้าใช่ถ้าบ้านนี้เป็นบ้านที่พระเจ้าให้ก็ให้เขาได้แต่ถ้าไม่ใช่ให้พระเจ้าตัดให้หมดทุกอย่างเราก็เลยนึกขึ้นมาได้นะคะเราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยอาจารย์ซังอธิษฐานอย่างนี้ไว้ว่าถ้าไม่ใช่ให้พระเจ้าตัดให้หมดเลยแล้วสามหลังเต็มๆเราก็ไม่เข้าใจว่าทั้งนั้นที่เรา offer มากกว่าที่เขาเขาเขาถามเขาขอมาใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้เราก็ยังงงเราก็บอกอาริโซนามันไม่น่าจะใช่นะมันไม่เหมือนกับแคลิฟอร์เนียนะที่จะมีการแข่งขันสูงขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่เราก็นึกขึ้นได้อ๋ออาจารย์ซังพูดไว้เนาะอาจารย์ขอโทษค่ะอาจารย์ซังอธิษฐานไว้ว่าถ้าไม่ใช่ให้ตัดเลยไม่ต้องให้ไปเสียเวลา ก็จะหกเดือนห้าเดือนกว่าแล้วค่ะก็เราเราเช่าบ้านไว้อ่า short term เนาะหกเดือน เอ่อเราก็ไม่ได้สามหลังที่เราชอบเราไม่ได้เลยสักหลังหนึ่ง จนวันเอ่อเมื่อ เดือนอ่าก่อนก่อนคริสต์มาสอะค่ะประมาณช่วง Thanksgiving เราเดินเข้ามาบ้านหลังเนี้ยค่ะที่ที่นั่งอยู่เนี่ยเราเดินเข้ามาทุกคนมองหน้าเราเลยว่า อันนี้อันนี้ใช่บ้านเธอแน่ๆเพราะว่ามันมันเป็น <laughs> เขารู้สไตล์เราใช่ไหมคะเขารู้เลยว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นแบบ สไตล์เราเลยนะคะแล้วก็ราคาถูกกว่า ทั้งหมดสามหลังที่เราไปดูมาแล้วบ้านก็สวยกว่าทั้งหมดสามหลังที่เราไปดูมาแล้วก็ทุกอย่างที่เราเราชอบมีหมดเลยก็คือแบบว่าใช่เลยทุกคนเดินเข้ามาพี่ชายอ่าพี่สะใภ้เดินเข้ามาแล้วเขามองหน้ากันเลยว่าหลังนี้แหละ แล้วเราก็ offer ไปใช่ไหมคะแล้วเราก็ offer แต่เช้าวันนั้นมันคือมัน offer เราจะมีให้เวลาเขายี่สิบสี่ชั่วโมงในการตัดสินใจใช่ไหมคะเราก็ตื่นมาอ่านพระคำตอนเช้าตามปกติเราใช่ไหมคะก็ได้พระคำ ได้คำพูดนะคะอะไรที่พระเจ้าจะเป็นมันจะต้องเป็นแล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะเดินกับพระเจ้าแบบเป็นเป็นมันไม่ใช่เป็นพระคำมันเป็นคำพูดอ่าเป็นเหมือนกับ devotional อ่าประจำวันเราก็ แคปหน้าจอเลยเราบอกไม่ใช่ใช่แล้วล่ะพระเจ้าบอกว่าวันนี้เป็นวันของเราเราก็ความเชื่อมั่นสูงมากเราก็โทรอาจารย์สั่งเราก็บอกอาจารย์อธิษฐานให้ด้วยค่ะหนูเชื่อพระเจ้าบอกหนูแล้วว่าวันนี้แหละ <laughs> เพราะว่าเราก็ความอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยความเชื่อเธอขึ้นสูงมากเลยนะ <laughs> บอกอาจารย์วันนี้จริงๆเราก็รอไปจน ก็เกินเวลาเกินเวลานะคะเกินเวลาไปไปละ realtor เขาก็โทรมาว่า ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่ติดต่อมาก็คือคือเขาเงียบหายไปเลยอีกฝั่งหนึ่งอยู่ดีๆเขาเงียบหายไปไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงไม่ติดต่อมาแล้วเราจะจะจะอ่าเราต้อง cancel แล้วนะอะไรเงี้ยเพราะมันเกินเวลา เราก็บอกเรานั่งวันนั้นเรามีงานโบสถ์อยู่นะคะมันมันมีงานคริสต์มาสที่โบสถ์เราก็นั่งบอกพระเจ้ามองไม้กางเขนเราก็บอกพระเจ้าไม่ใช่ละพระเจ้าสัญญาหนูว่าวันนี้มันต้องไม่เป็นวันอื่นแล้วหนูเชื่อมันต้องเป็นวันนี้ แล้วทีนี้พอเราพูดอย่างนั้นสักประมาณมันน่าจะแบบเป็นพยานผู้พี่ๆน้องๆที่ที่อาริโซนาเป็นพยานได้นะก็ประมาณยี่สิบนาที อ่า text มาตอนที่อยู่นั่นเขาบอกเขารับ offer โอ้ทุกคนแบบกระโดดโลดเต้นกัน <laughs> ฮาเลลูยาเราก็ฉลองวันคริสต์มาสกันก็ ขอบคุณพระเจ้าค่ะทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนเปียบเพราะว่าเราถ้าเราได้บ้านก่อนหน้านี้เราก็ต้องเสียค่าเช่าบ้านเป็นฟรีๆใช่ไหมคะเพราะว่าที่นี่เขาถ้าถ้าเราเช่าไว้หกเดือนเราก็ต้องอยู่หกเดือนถ้าเราอยู่น้อยกว่านั้นเราก็ต้องจ่ายจ่ายเขาตามกำหนดก็คือต้องเสียเงินไปฟรีๆอะไรเงี้ยเดือนละสี่พันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เลยเราก็เลยบอกพระเจ้าว่าแบบทุกทุกอย่างเป็นเวลาเลยแล้วพอพอได้บ้านใช่ไหมคะสามีก็ได้งานวัน ถัดจากการย้ายบ้านเลยค่ะก็สามีก็ได้งานทั้งทั้งที่ก็สมัครงานมาประมาณสี่ห้าเดือนเหมือนกันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็เลยมานั่งคิดอ๋อทุกอย่างมันเป็นระบบตามแผนของพระเจ้าใช่ไหมคะว่าเออถ้าถ้าสามียุ่งช่วงนั้นน่ะเขาทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีเวลามาช่วยกันย้ายหรืออะไรกันเก็บของแพ็คของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งเราก็เราเองอะอธิษฐานไว้เรามานั่งคิดเราอธิษฐานให้สามีให้เขาได้งานใหม่เพราะว่า เจ้านายเขาไม่น่ารักเราก็อธิษฐานไว้แล้วเราก็เลยบอกว่าลืมว่าเราอธิษฐานไว้ว่าให้เขาได้งานใหม่แต่ถ้าเขาไม่ตกงานเขาก็ไม่ได้งานใหม่ใช่ไหมคะเราก็เลยแบบอ๋อเราอธิษฐานไว้นี่เองเราก็เป็นเป็นแผนงานของพระเจ้าว่าเขาต้องตกงานนะคะที่ที่เขาจะได้งานใหม่แล้วก็เป็นการที่เขาไม่ไม่ได้ทำงานก็เลยจะมาช่วยเรื่องทุกอย่างในการยกย้ายในการยกของในการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยขอบคุณพระเจ้าค่ะทุกอย่างเป็นเป็นตามแผนแล้วก็เป็นไปอย่าง เรียบร้อยตามตามตาม ที่พระเจ้า plan ไว้ใช่ไหมคะแล้วก็มันมีนะคะก็หนุนใจพี่น้องมันก็มีสะดุดบ้างไม่ไม่เขาเรียกไม่ขอโทษค่ะไม่ใช่สะดุดมันก็มีแบบว่าอะไรที่มันไม่ราบรื่นใช่ไหมคะมันก็เข้ามาบางทีมันก็เป็นการ ท้าทายกับความเชื่อมั่นของเราว่าเราจะเชื่อหรือพระเจ้าหรือเปล่าว่าพระเจ้าให้ไปแล้วเราก็ยังจะอยู่หรือว่าเราจะไปแล้วก็ เรื่องที่สองก็คืออย่า limit เอ่อ ability ของพระเจ้าอะค่ะก็คืออย่าไปเอ่อว่าเราจะต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะปล่อยให้พระเจ้า plan ให้ให้เราเราไม่ต้อง plan ให้พระเจ้านี่เรียนรู้ของตัวเองนะคะอันนี้เราก็เราเราเราไม่ต้องไป plan ให้พระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้า plan ให้เราเองเราก็ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณที่มาให้ให้เป็นพยานค่ะ